เป็นขวัญใจแฟนๆทำให้คะแนนเอ่ยคำยืนยัน
สวัสดีค่ะ นี่นะครับ อันนี้คือทีมงานหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับ นำโดย
แมนจักรพันธ์ครับ
แมนจักรพันธ์
ปีใหม่เขมิกาค่ะ
น้องปีใหม่เขมิกา
น้ำหวานสุปิยาค่ะ
น้องน้ำหวานสุปิยา เราวันนี้ทีมงานจะพาไปบุกหลังเวทีลิเก
ใช่ครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวพา
พบกับพระเอกเนื้อนุ่มหนุ่มพรชัย นางเอกศศิธรมิ่งเมืองครับ
นะครับ
โอ้สุดยอดเลยการแสดงเมื่อกี้นี้ เล่นแบบเป็นจริงเป็นจังมากครับเมื่อกี้นี่ชมคลิป ชมหน้าเวทีเมื่อกี้เนาะเก่งมากเลยนะครับ
เก่งมากเก่งมาก
อันนี้คือแนะนำน้อง
อัน
อ้อมพัชราพรค่ะ
ออมพัชราภรณ์
นี่น้องอ้อมพัชราพรนะครับ อันนี้พี่แมนจักรพ
พี่แมนจักรัพันธ์ค่ะ
นธ์ อันนี้นางเอกประจำทีมงานนะครับ น้องปีใหม่ น้องน้ำหวานนี่นะครับ
เล่นกันแบบอย่างนี้กันเลยเหรอเล่นจริงจังมากสุดยอด
มีมีหนักกว่านี้
หนักกว่านี้อีก
เนี่ย ช่วงต่อไป
ช่วงก็ไม่ยิ่งหนักกว่านี้อีก
ใช่ค่ะ
ดูเหงื่อดูอะไรอย่างเงี้ยนี่เป็นยังไงได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าอยากอยากอยากมาร้องหมอลำ
ก็ ปกติอะค่ะ เป็นเด็กที่เป็นสายประกวดอยู่แล้ว แล้วก็ชอบร้องเพลงแนวลูกทุ่งอีสาน แล้วก็แบบว่าอยากอยากมีโอกาสที่ได้ร้องอะไรที่แบบว่าใหม่ ๆ บ้างอะค่ะ ก็ก็อยากถ้ามีโอกาสน่าจะได้ร่วมร่วมงานกับพี่แมนนะคะฝากขอขอแบบทุกคนคะ
เออ เออ
เออ
อยากอยากได้ยินลิเกร้องหมอลำ
เออ
สักครั้งหนึ่งนะคะ
ลองลองเอาเพลงไหนที่มันมีเกริ่นหมอลำสักเพลงหน่อยอะ
เออ
อ่า มันก็เอาก็ลองหมอลำไม่เก่งเนาะเอาแบบว่ากลางๆก็ได้นะ เอ่อ
เอาก่อน
อะไรนะ เดี๋ยวออมนึกก่อนแป๊บนึงพี่
เออเออก่อนเลยเออเออเอาช่วยน้องนึกก็ได้เอาแบบไหน
สาวบ้านนอกบ้านนา เอาตอนปลาร้าเลี้ยงกายใจ อดทนขยันบ่ยานไทย สวยด้วยใจทุกเวลาบ่เคยลืมตัวลืมถิ่นบ่เคยลืมกลิ่นปลาร้า ถึงบ่งามดังนางฟ้า เป็นเทพธิดา ปลาร้า ก็พอใจ
สุดยอดสุดยอด
ยอดครับ เสียงอย่างนี้เลยครับ
นี่เสียงดีมากเลย
อันนี้น้องอ้อมบทวันนี้เล่นเป็นอะไรครับ
เป็นนางโกงค่ะใช่
เป็นนางโกงโอ้โกงเสียงดีขนาดนี้
เออ
แล้วถ้าเป็นนางเอกได้ไหม
ต้อง เออ
ก็มีเป็นบางเรื่องค่ะ แต่ว่า คนดูรู้สึกว่าจะชอบอ้อมเล่นโกงมากกว่า
เออ เล่นดีมากครับตั้งมีมุกขำมุกอะไรเนาะ
ค่ะ
เออนี่
มันต้องต้องต้องใส่มุกขำไปด้วยเพื่อจะไม่ให้คนดูเขาเบื่อ เพราะถ้าจะเล่นแบบว่าเข้าเรื่องอย่างเดียวก็กลัวเขาจะเบื่อ อีกอย่างเขตแถวนี้ต้องอ่าพี่ๆเขาก็แบบว่า ดูหมอลำมาเยอะก็อยากให้เขาแบบชมอะไรที่มันสนุกสนานด้วยอะค่ะ
นี่นะครับ
นี่เป็นบ้านของเราคนใจแฟนอยู่ใกล้ๆนะครับวันนี้มีโอกาสว่า
ค่ะ
จ้างลิเกมาเล่นตรงนี้โอ้โหนานๆทีหมู่บ้านนี้จะจ้างลิเกมานะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่
อ่ะงั้นสอนสอนพระเอกร้องร้องลิเกหน่อยสิสักก่อนสิเอา
ให้ให้น้องสอนลิเกหน่อย
เออมีกรไหม
พระเอกพระเอกก็ต้องร้องหนูก็ร้องตะกอนโกงเนอะต้องให้พระเอก
อ่ะเราเอากรโกงอ่ะกรโกง
เออนางเอกเลย
อ่ะเมื่อกี้เอาเอาถอดถอดแมสเอาแมสออกเมื่อกี้อ่ะตอนแหลอะไรตอนแหลอ่ะ
ตอแหลอะนี่แหละดาราตอแหล นี่แหละดาราตอแหล พอได้ไหมได้ได้ได้เสียงเรามันก็คล้ายๆกัน
เออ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 
ได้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 ค่ะ เป็นสาวแท้ๆทั้งแท่ง เป็นสาวแท้ๆทั้งแท่ง
เออ
อ่ะน้ำมาลองดู
เออเอออ่ะเอาต่อน้ำ
ต่อต่อ
เออต่อเลยต่อเลยต่อเลย
หวานต่อน้ำหวานต่ออ่ะน้ำหวานต่อเอาแมสออกเออ
เสียงดัง เสียงดัง ขอขอขอซอฟเสียงนิดนึงนะคะ รูปร่างวิไลแถมไฟยังแรง รูปร่างวิไลแถมไฟยังแรง จะขอชี้แจงจอดจง จะขอชี้แจงจอจง
ดีครับดีครับ
เอวยี่สิบหกอกสามสิบแปด เอวยี่สิบหกอกสามสิบสอง
เอาจะลง
เอาทำไมไม่ได้สามสิบแปดอ่ะ
มันต้องลงให้สอดคล้องกัน
เออ นี่นะครับสวัสดีครับ
ได้ได้ได้อยู่ใช่ไหม
นี่นะครับ นี่นะครับ
นี่นี่ตัวอันอันอันนี้นางเอก
ขอบคุณนะครับที่โฆษณาช่วย
แม่ก็ได้ค่ะนะอันนี้อันนี้คือครูหนูอีกทีอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
เป็นนางเอกแม่ก็ได้ แล้วก็เป็นนางโกงก็ได้เขาเป็นครูสอนหนูอีกทีหนึ่งใช่ค่ะ
อืม อืม
เป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าวง
นี่นะครับ
เขาก็เป็นเขาลูกน้องเหมือนกัน แต่ว่าหัวหน้าจะอยู่ข้างบนตรงนู้นตรงคุมเครื่องขยายด้วยค่ะ
นี่นะครับ
งานคืนหนึ่งเล่นถึงตีหนึ่ง
คือปกติรับงานสว่างค่ะ
โอ้โห
ค่ะ แต่ว่าช่วงตั้งแต่ช่วงโควิดอ่ะ มันจะมีบังคับบังคับเล่นคือไม่ให้เล่นสว่างอ่ะก็จะได้ตีสองอย่างเงี้ยค่ะ คืออย่างได้สุดๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ โอเค เป็นยังไงบ้าง เห็น
อยู่ในวงลิเกมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
อ้อมมาอยู่ประมาณสามสามปีได้ค่ะเต็มๆค่ะ
อ่านี่อ่ะกองเครื่องสำอาง
เดี๋ยวก็ดู
หลังเวที
ที่มีมีกี่ชีวิตครับ ศิลปินอ่ะ
สี่สิบห้าสิบได้ค่ะ
อันนี้คือหลังเวทีนะครับ อันนี้คือกำลังท่องท่องกร อันนี้กำลังท่องกร เออ
ก็มี
กำลังแบบว่า tag team
ใช่
tag team กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปหานางเอกลิเกนะคะ
อ่า ไปกันดูครับ ไปดูเลย
ใช่เหรอพี่ เออ มีธุระอะไรหรือเปล่าจ้ากำนัน
เขาไหว้พ่อแก่ถ้าถ้าถึงเขาจะออกฉากอย่างเงี้ยค่ะเขาจะไหว้พ่อแก่แล้วก็ไหว้ครูอาวุโสกว่า
มีธุระ
อืม
เหมือนขอพรก่อนออก
ก็จะเป็น
คือเฉพาะฉากแรกที่ออก
อ๋อ นี่นะครับ
เขาออกเฉยพี่จะจับคนยากคนจนที่บ้านเหรอจ๊ะ
ก็ เป็นไงครับนางเอกนางเอกเราอยากมาเป็นนางเอกลิเกไหม
ก็อ่าน่าสนใจดีนะคะ ทุกคน
นี่นะครับ เออ สลับกันนะ สลับกัน
อ๋อจะให้สีนวลไปแล้วสิน
สลับกันสลับกัน
กำนันจ้าถ้าเกิดเรื่องที่เรื่องทางเรื่องไร่เรื่องนาเนี่ยสี
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จะมาเป็นนางเอกแทนเดี๋ยวนี่จะไปเป็นตัวโกงของลิเก
เอ
นวลก็
นะคะ
อนี่นะครับ
จัดการไปแล้วแต่ตอนนี้ไม่อยากให้อยู่บ้านไปนาอีกไม่นานคงจะมาถ้าพี่หนักมาเนี่ยสีนวลจะให้พี่หนักรีบไปนะจ๊ะ
นี่นะครับบรรยากาศเบื้องหลังเวทีลิเกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่
บรรยากาศก็อบอุ่นดีนะคะ เพราะว่าทุกคนก็คืออยู่อยู่ข้างหลังเลยอยู่ด้วยกันเลย
อ
ถ้างั้นมันรุ่งพรุ่งนี้ก็ได้จ้ะ
ืม
แต่อาจจะไม่แน่นแต่อาจจะไม่แน่น
วัน คืนนึงไอ้ฤดูกาลนึงเล่นกี่เรื่องครับ
จริงๆมีหลายเรื่องนะคะ มันจะเป็นแบบเรื่องตั้งแต่สมัยแบบครูบาอาจารย์เขา
เขามาวันเดียวเหรอจ๊ะ
เขาแบบว่าเล่นเล่นต่อๆกันมาอย่างสมมติว่าถ้าเขตไหนเรื่องเรื่องนี้เล่นซ้ำแล้วเขาก็เปลี่ยนเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าไม่ไปก็ไม่ได้
อ
ก็จะรู้
เราจะ
ืม
เหรอจ๊ะ
วิ่งหรือเปล่า
จ๋า
นี่นะครับ โอ้
ก็
จริงๆจริงๆจริงๆลิเกเนี่ยก็ก็เป็นเด็กรุ่นใหม่เหมือนกัน
ก็ตั้งแต่เช้าก่อนที่พี่หนักจะไปงานหนูก็เลยให้กินนมแล้วก็หลับไป
ใช่
ถูกไหมครับ
แล้วจ้ะ
ค่ะมี
อืม
มีเด็กรุ่นใหม่คือปั้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อย
ใช่
อืม
ๆอย่างน้องอีกคนหนึ่งที่ที่เล่นโจ๊กอะค่ะก็อยู่ประมาณ
เหนื่อยหรือเปล่าจ๊ะ เออถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะ
มต้น
อืม
ใช่
รีบ ไปก็ได้จ้ะ
ตัวเล็กๆใช่ไหมคะ ใช่ใช่ค่ะ น้องแพรวาใช่ค่ะ
อย่าให้ตื่นเลยจ้ะ
เขาแต่เขาอยู่กับแม่เขามาตั้งแต่เด็กๆเลย เขาซึมซับจากแม่เขามา คนนี้แม่เขา
อ๋อ
หลับจ้า
แต่งหน้าแต่ละคนดูการแต่งหน้าแม่ขออนุญาตนะครับนี
เดินทางล่วงหน้าไปก่อนสีนวลเลยนะจ๊ะเดี๋ยวสีนวลขึ้นไปแล้วก็
่ นี่นะครับนี่ สวยมาก
ให้ฝาก
<laughs>
ลูกคนข้างบ้านไว้อะจ้ะ
นี่นะครับ
อากำนันเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
จริง ๆ การลักษณะการแต่งกายแต่งตัวคือเหมือนหมอลำหมดเลย
นี่นี่จ้ะเด็กอยู่นี่จ้ะกำนัน
แต่แต่หน้าแต่หน้าตาจะ
อืม
โชคดีนะจ๊ะ
เข้มจะเข้มกว่าหมอลำนะ
อ๋อ ต้องเข้มกว่า
เข้มกว่า
ไฟไฟเรามันจะสว่าง
ดูจากหน้าน้องอ้อมนะครับเนี่ย
เพราะว่าถ้า
เออ อืม สวยอ่ะเนาะ
ลุงลุงจ้ะลุง
ชอบนะชอบแบบลิเกเขาแต่งหน้ากันเพราะว่าแบบ
ไม่ใช่จ้ะ หนูเรียกลุงข้างบ้านอะจ้ะจะฝากลูกเขาสักหน่อยอะจ้ะ
อืม
แต่ถ้าแต่ถ้าแต่งจืดไปเจอเจอไฟสว่างก็คือแบบไม่เห็น
ยังไงลูก
ไหนอ่ะ
ไม่เห็นตา
นี่เหรอน้องเนี่ย
ใช่ค่ะ
เอ้าวันนี้ลุงไม่อยู่อยู่กับป้าเหรอจ๊ะ
ขออนุญาตนะครับ
ลุงไม่อยู่ลุงอยู่แต่ป้าอยู่แต่ป้า
เขาจะขอพรผู้อาวุโส
ป้าจ๋า ป้าป้าพอจะมีเวลาว่างสักครู่ไหมจ๊ะป้าทำอะไรอยู่จ๊ะ
อ๋อเขาก็จะไหว้ทุกคนเลย
ป้าค้าคุ้ย
อะไรป้าป้าทำอะไร
เลี้ยงควาย
อ๋อป้าเลี้ยงควายอย่างนั้นเหรอป้าจ๋าพอมีเวลาสักครู่ไหมจ๊ะ
ไหว้พ่อแก่แล้วก็ไหว้ผู้อาวุโสเหมือนขอพร ก่อนก่อนแสดง
พอดีวันนี้เขามีเจ้าหน้าที่เขามาออกโฉนดที่ดินให้กับคนยากคนจนที่บ้านอากำนันพี่หนักไม่อยู่บ้านอีกไม่นานคงจะมาเดี๋ยวนวลว่าจะขอฝากลูกบ้านสักครู่อะจ้า
คือเคารพครูบาอาจารย์ แล้วก็จะไหว้ทุกรอบเลยใช่ไหมคะ เออเฉพาะฉากแรกที่จะออก
ได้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 ลูกเดี๋ยวป้าจัดการให้ลูกแล้วรีบไปรีบ
พี่หนักมาเนี่ย
เราจะควร
มานะลูกนะสีนวล
เออ
ถ้าพี่หนักมาฝากของพี่หนักด้วยนะจ๊ะที่จำอยู่แล้วบ้านอากำนันนะจ๊ะป้า
ไม่เป็นไรไหนๆ ตามสบายเลยครับเดี๋ยวไม่เป็นไรให้น้องออกจากเลย เพราะว่ามันนั่น
เจ้าสีนวลนะครับไปตามคำบอกเล่านะครับของกำนันแนบนะครับเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นเช่นไรต้องติดตามชมให้ดีนะครับ
พี่พระเอกนางเอก ได้ยัง เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
มันขวางเขา
เปลี่ยนชุด
มันขวางทางเขา
เปลี่ยนชุดก่อนนะครับ
ร้อนเหลือเกิน
อ่า
โรคภัยไข้เจ็บสมัยนี้ก็เยอะแยะเหลือเกินแม่เอ้ย
อ่ะ ครับขอบคุณครับ
โอ้มีแฟนคลับ
เป็นแฟนคลับ
ฮะ
ด้วย
ด้วย
อ่ะอ่ะยืนตรงนี้
เฮ้ย เน่าเพื่อนเออแกนี่ทำไงมาไงเนี่ยนะ
อ่า อะไรนะครับ
มีอะไรหรือเปล่าวะเออนี่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะตอนเย็นตอนเย็นเดี๋ยวแกเนี่ย
เดี๋ยวเราทั้งสามคนก็จะไปขอพรพ่อแก่กันก่อนนะครับไป
ทั้งสองคนไปกินข้าวบ้านฉันเลย เออ
เพื่อนเอ้ย
ขอพรพ่อแก่
ทำไมวะ
กูร้อนใจเหลือเกิน
ไปเลยครับเดินไปเลย
ร้อนใจเรื่องอะไร
ได้เหรอ
ใช่ เดินได้เลยครับ
มึงกำลังทำอะไรเนี่ย
ฉันกำลังจะทำนา
เราต้อง ขอพร
มึงกำลังจะทำนานอก
ครูบาอาจารย์ นะครับ
มึงระวังจะเสียนาในนะเพื่อน
ขออนุญาตนะครับ
คำพูดนี้มีความหมายนะครับทำให้ เจ้าหนักนะครับรู้สึกใจไม่ค่อยดี แล้วพูดเน้นเป็นปริศนา มันพูดเรื่องหน้านอกหน้าใน จะอุปมา หรืออุปไมยคิดแล้วก็ยังให้เฮหัน หรือเมียตีจากยามยากจน
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ยิ่งคิด ยิ่งชอบกล
นี่ เบื้องหลังบรรยากาศนะครับ
เหมือนกัน
โอ้สวยมาก สวยมากนะครับ
โอ้หน้าอย่างนี้เลย
กลัวจะเพลียงพล้ำไม่มัวพลัำเพอ เดี๋ยวจะตามเมียเธอ
ครับผม
ไม่ทัน อย่าห่วงลาโลกมากเดี๋ยวจะเสียนาในไอ้น้องพูดแบบนี้ต้องใส่ใจทุกคนลูกกลับบ้านไปหาลูกดีกว่า
นี่นางเอกนะครับ
เล่นไปว่าใส่เกียร์ห้าเดินหน้าตลอดนะครับคำพูดนี้มีความหมายทำให้ เจ้าบุญหนักนะครับ รู้สึกว่ามีลาง
โอ้ อันนี้คือความรวดเร็วนะครับ ความรวดเร็ว ขออนุญาตถ่ายนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ
เมียข้าสวยกว่าใครๆระวังไว้จะโดนผัวผู้หญิง
รู้จักรู้จักกัน อันนี้เราแบบเอ็ก exclusive กับพระเอกลิเกนะครับ นี่
ทำอะไร เจ้าหน้าที่ก็ไม่เห็นมีสักคน
นี่นะครับ
ร้องเพลงข้าม
นี่ครับเบื้องหลัง อันนี้เบื้องหลังนะครับ อ่ะอ่ะ
ได้ไหม มาพอพอพอ
ดูสิ ทำไมกล้าทำกับนางเมีย นี่
เอาจบแล้ว
ไม่รู้ว่า
จบแล้ว
อยู่หรือเปล่า
โอเค นี่ก็พอหอมปากหอมคอเนาะ นี่โอเค
อยู่บ้านหรือเปล่าพี่
อ่าน้องๆ เดี๋ยว
เออสิเราต้องไปทางไหนจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ให้ดูก่อน ให้ดูก่อน นี่ อ่า ให้ดูบรรยากาศก่อน โอเค โอเค โอเค
ขอให้ผัวได้เช่นเดียวกัน
อยากดูบรรยากาศหลังเวทีของ
เดินทางกลับบ้าน
โอ้ดี
ลิเก
หน้าไหน
เลย
ขอ
เดินทางกลับบ้านเจอหน้าลูกหน้าเมียผัวนี่ก็หายเหนื่อยแล้ว
อนุญาตนะครับ
ก็เหมือนเหมือนกับหมอลำมันแหละ
ทำงานทุกวันเนี่ยเหนื่อย
นี่นะครับ
มันก็เหมือนกันการแสดง
หรือเปล่าจ๊ะ
ไม่เหนื่อยหรอกที่วันนี้เดี๋ยวผัวก็จะไปนาสักหน่อย
แต่ แต่มันก็ แต่งตัวก็เหมือนกันอะไรก็เหมือนกันการ
ใช่หยุด
ใช่
แสดงเป็นเรื่องเหมือนกัน
ก็ เดี๋ยวก็ทำต้นทำนาแล้วช่วงนี้
เหมือนกัน
มาวันนี้ก็ขอให้พ่อให้พรลูกหลานหน่อยครับ
ฝนก็ตกด้วยเดี๋ยวน้ำท่วมนา
เออขอให้คณะรุ่งเรืองเจริญให้โชคดีมีชัย
ก่อนหน้าเดี๋ยวให้
ไม่หยุด
มีชื่อมีเสียง
ดีถ้ามีสิ่งที่เหลือ
ให้มีงานเยอะๆมีเงินมีทอง
ข้าวหมดก็รับไข่เด็ดขาดนะ
คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองให้มีงานเยอะๆอย่าเจ็บอย่าจน
สั่งให้รักอยู่กับฉัน
พ้นภัยโควิดทุกท่านทุกคนเด้อลูกเด้อหมอลำคณะอะไรนะลูก
ขวัญใจแฟน
โอ้อยู่ที่นี่ไหม เออ ขอให้ขวัญใจแฟนๆเป็นขวัญใจแฟนๆตลอดไป ชั่วลูกชั่วหลาน
เจ้าบุญหนักนะครับ
คณะนี่ขอให้ยืนยาว
นำพาคนรักเจ้าสีนวลนะครับไปทำไร่ไถนา
เหมือนลิเกดอกไม้มิ่งเมือง เจ็ดสิบปีอ่ะ
ตามภาษาคนบ้านนอกครับเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นเช่นไรจากนี้
เจ็ดสิบปีเลย เออ อ่ะ เอาเถอะเอาเออวัฒนธรรมไทยอย่าให้มันขาดลูก
ตัดภาพมาที่กำนันแด้อีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม
นะครับ เขาก็จะช่วยกันแต่งตัวแบบนี้เนาะ นี่ เป็นความแบบอยู่แบบครอบครัวนะครับอบอุ่น
อยู่กับอากำนันเหรอจ๊ะ
นี่นะครับ
ขอบคุณอากำนันมากเลยจ้ะ
ช่วยกัน ยังไม่ได้สัมภาษณ์แบบพระเอกเลย
ขอโฉนดหน่อยจ้ะ
เออให้เขาไป
<laughs> นี่นะครับ นี่นะครับพระเอกลิเกนะครับ สุดยอดนะครับ
แม่เปลี่ยนกับ
อ่ะน้องอ้อมฝากฝาก
เขาเป็นตอนแม่
อ๋อน้องอ้อม
หนูเป็นตอนสาวค่ะ
ฝากช่องทางติดต่อหน่อยว่าจะติดต่อน้องอ้อมทางไหน
อ่าถ้าถ้าเกิดว่าแฟนๆนะคะ อยากติดตามอ้อมนะคะ ทาง Facebook นะคะ ชื่ออ้อมเว้นวรรค ด่านขุนทดนะคะ ติดตามได้เลย แล้วก็ทางติ๊ก TikTok นะคะ ก็จะมีชื่อเอ่อแอดพัชราพรภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อโอเคนี่นะครับวันนี้กำลัง
ค่ะ
ครับ
มองมองน้องเขาทำไมเนี่ย
มองความสวยครับ
มองแบบว่าตาหวานเลย
เออ
แต่ว่าแต่งหน้าแบบเนาะนางเอกลิเกพระเอกลิเกแบบแต่งหน้าแบบฉ่ำจริง จริง ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปนี้เราจะแอบถามว่าใช้เครื่องสำอางแบบไหน
วันนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้พวกเราได้มาถ่ายเบื้องหลังเวทีนะครับ กับคณะลิเกดอกไม้มิ่งเมืองนะครับ ลิเกดังเมืองโคราช ใช่เมืองเมืองโคราชเนาะ
ค่ะ
ไม่แพงมี
อ่าลิเกดังอำเภอด่าน
มีงบเท่าไหร่ก็สามารถพูดพูดคุยได้เนาะ
พูดคุยกับหัวหน้าได้
นี่เห็นไหมช่วยกันทำมาหากินนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่าง
อ่า
อีสานกับภาคกลางนะครับ นี่ ถ่ายเลยถ่ายเลย
เล่นเป็นบทไหนครับนางเอก โอ้
หนูหนูก็ชอบพี่แมนนะหนูติดตามพี่แมนตลอด
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยโอ้โห ติดตามพี่แมนจริงเหรอ
ใช่ค่ะตั้งแต่อยู่ระเบียบหนูก็แล้วเขาเขาก็พี่แมนก็แยกวงมาแล้วก็หนูก็ดูตลอด
เอ้าเหรอ อุ้ย ดีใจจังเลยนางเอกลิเกติดตามเราด้วย
ใช่หนูหนูไม่ค่อยชอบดูเหมือนกัน เข้าไปที่ไหนก็ดูก็แล้วพี่แมนใกล้โคราชแต่ยังไม่มีมาใกล้ก็เลยยังไม่ได้ไปดู เมื่อก่อน อยู่ระเบียบหนูก็ไป
ไปบ่อยไหม
ไปบ่อยค่ะไปบ่อยไปหาพี่นุกหาอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูไม่ไม่ พี่แมนน่าจะไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้เจอน่าจะพี่แมนออกออกไปข้างบนอยู่
อ๋อ นุกก็ออกไปสามปีแล้ว
ยังขาดเลยเนาะ
แต่ช่วงนั้นแหละหนูก็ไปหาบ่อยตอนที่โคราชบ่อยๆปีนั้นอ่ะ เล่นระเบียบเล่นโคราช
เล่นเล่นหลายที่อยู่
หนูก็ติดตามพี่แมนตลอดแหละ
สนใจ
ชื่ออะไรครับนิดอันนี้
สนใจไปเป็นนางเอกหมอลำไหม
แน่แน่แน่
เออ
อันนี้ชื่ออะไรนะครับ แนะนำแนะนำได้ใน YouTube
ค่ะเอ่อชื่อนางเอกสริธรมิ่งเมืองค่ะหรือว่าชื่อเล่นชื่อน้องแอมค่ะน้องแอม
น้องแอมติดตามได้
แอม
ค่ะ
ทางไหนครับ
ทางนางเอกสริธรมิ่งเมืองแฟนเพจค่ะ
โอ
นี่นะค้รับโอ้โห
ขอบคุณมากนะคะ
สวยมาก
นะครับขอบคุณน้องแอมมากๆนะครับวันนี้นี่สุดยอดครับ
สวยมากครับ
ทำไมไม่เอาปลาร้า
นี่นะครับ
ฮะ
ขายทั่วตลาด
นี่ใครโฆษณาให้วันนี้เหรอที่อยู่บนเวทีก็ขอบคุณมากเลยครับ
นี่เอาให้ค่าสปอนเซอร์เขาแม่
อ๋อ
มีแต่หล่อๆเนาะ
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละ
มีแต่งามๆเลย
เออครับ
อ๋อ
แล้วถ้าสมมุติว่าไปดูอ่ะ
ขอบคุณ
ไปถ่ายลง YouTube ได้ไหมหลังเวที
ได้ยินดีเลยครับ
ได้ก็เหมือนกับเรามาถ่ายนี่แหละ ได้ครับ
เศรษฐีได้
ก็ไปรู้จักกันเรามีโอกาสได้ไปกับขอไปหาเลยครับ
เข้าไปเลยพี่เนี่ยเหมือนผมถ่ายอยู่เนี่ย
เข้าไปเลย
ไปลงช่องขออนุญาตด้วยนะครับ ไปลงช่องช่องแมนจักรพันธ์ Channel นะครับนี่
พี่อะไรนะครับพี่อะไร
พี่ภูดิต ภูดิตครับ
พี่ภูดิต
ติดตามได้ เฟซบุ๊กชื่ออะไรครับ
อ่าเฟซบุ๊กภูดิตภูดิตแพรวทองเจือ
ภาษาไทย
ใช่ภูดิตแพรวทองเจือ
นะครับ
ชื่อช่องก็ชื่อช่องภูดิตแพรวทองเจือ
ได้แล้วก็เป็นเสือเป็นตอนที่มีคุณธรรมนะเว้ย
ต้องบอกว่าต้องบอกแฟนกับช่องช่องพี่ปูดิตบอกว่าต้องติดตามแมนจักรพันธ์มากกว่า
ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมเป็นเก็บความรู้อ่ะ เอ่อที่ที่ว่า เอ่อหมอลำอ่ะ มัน ทำนองขอนแก่นอะทำไมมันมัน แต่ละคนแต่ละคนเขาร้องไม่เหมือนกันเพราะอะไร ขอนแก่นมันมีหลายสังวาส
มันมี
ใช่ มันหลาย
และอย่างที่แบบสูงสูงสูงที่แบบลูกแพรเขาร้องอะไรเขาเรียกอะไร
ยังไงอ่ะ
อะไรเงี้ยที่มันแบบที่พอพอขึ้นมาแล้วมันขึ้นสูงสูงเหมือนที่ลูกแพรเขาร้องเขาเรียกอะไร ขอนแก่น
อย่างเช่นอะไร
อันนี้สองนางเอกซุบซิบอะไรกัน ซุบซิบอะไร
กำลังทุกซีว่าแบบอยากอยากจะย้ายไหม ใช่เหรอ
อ๋อจะมาลองเป็นนางเอกลิเก
เราหัดสิหัดให้ ให้หัวหน้าลำให้หัวหน้าลำ
ให้หัวหน้า
เออหัวหน้าลำ หัวหน้าลำแล้วให้พี่ลำตามเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนกัน
เออลอง
อ่ะลองลองลองลิเกให้พี่ให้พี่ให้พี่เขาสอน
อะไร
ให้พี่เขาสอนร้องลิเก
ลองลำลองลำ
ให้เราให้ฟัง
เออเออลองลองอ่ะสกอร์หนึ่งพี่
ใครใครจะสอนใคร
นี่เนี่ยแมนแมนลำ
แมนสอนให้พี่ฟัง
เออลองสลับกันเออให้แมนสอนก่อน
ให้สอน
ให้แมนสอนพี่
อุ้ยหมอลำที่เสียงต่ำกว่าลิเกลิเกเสียงสูง
ก็ลองไง
ลองลองดูลองดู
เดี๋ยวนะ
เป็นวิทยาทาน
สายพยมลมตาล ขันสำเนียงบ่หวานพระคุณท่านอย่าเป่านาย
สายพยอมล้มตาล กันสำเนียงบ่หวาน เนี่ย อย่าเฝ้านายอย่าเฝ้านาย
เออ
เสียงนี้แม่ล้านสาย เสียงนี้แม่ล้านสาย
เสียงนี้แม่หลานสาย
ขอบคุณยายแต่เขาโลยอง
เอาไว้อย่าง
แต่เขาเล่ายอง อย่างนี้ใช่ไหม
ได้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 
ต้องสอนร้องสอนสอนสอนลิเกสอนลิเก
ขอส่งขอส่งสำเนียงเสียงจำนาน
ขอส่งเดี๋ยว ขอเสียงหน่อยฮะ
ขอส่งสำเนียงเสียงจำนาน
ขอส่งสำเนียง ไม่ได้อ่ะ ขอส่งสำเนียง เสียง
เสียง จำนาน
เสียง จำมันหนุ่ยไม่ได้อ่ะ
คนหนูคิดว่าพี่แม่น่ะเหมาะที่จะเป็นหมอลำพี่แล้ว
อุ้ยแสดงว่าลิเกร้องยาก
อันนั้นได้ เสียงวิงวอนอ่อนหวานไม่ใช่เพลงอะไรไอ้ที่คิดตอนนั้นแม่ไม่ใช่ อะไรวะที่ร้องกันแม่
ตายอ่อนจันทร์เสียงวิงวอนขอขอทานศรัทธา
สิบนิ้วคำนับ ลาอยากฟังเสียง
ก็อยากฟังไง
อยากฟังลิเกอยากฟังลิเก
ก็อยากฟัง
อ่ะฟังสักท่อนสักท่อน
เสียงหวาน ดังแวว ส่งเสียงเจือเจ้า จากใจ น้องสิธรขอวอนไว้ พี่น้องอย่านายนี่นา ความเคารพและนับถือ ขอแค่เสียงปรบมือ ส่งมา
โอ้ยเสียงหวานมากแล้ว นางเอกนางเอกนางเอกหมอลำชิดซ้ายไปก่อนนะ
อยากจะลองอยู่
อยากจะลองอยากจะลองอ่ะลอง อ่ะลองสักก่อน
หนูก็ให้พี่คำสอน
อ่ะลองลองลอง
เปลี่ยนกันดู
อ่ะลองนางเอก
เอาเร็วๆมาทั้งสองคนเลย
อ่ะลอง อ่ะลองลองน้ำหวานอ่ะอ่ะสักคนคนเอ้ยคนละท่อนเนาะ
คนละท่อน
อ่ะอ่ะ
ส่งเสียงหวานหวานดังแวว ส่งเสียงหวานหวาน ดังแวว ส่งเสียงเจือเจ้า จากใจ ส่งเสียงเจือเจ้า จากใจ
เออ
พี่ชื่ออะไรนะ
น้อง
โอ้หวานจริง
อ่ะไปลองปีใหม่มานะปีใหม่ปีใหม่มาต่อเอาปีใหม่อ่ะ
ได้ไหมเนี่ย
อ่ะต่อเลยครับ
ส่งเสียงหวานหวานดังแวว
ส่งเสียงหวานหวานดังแวว
ส่งเสียงเจือเจ้าจากใจ
ส่งเสียงเจือยเจ้เจือยเจ้าจากใจ
เห็นไหมอ่ะ ไม่ให้มาอยู่นะไม่ให้มาอยู่นะ อ่ะอ่ะให้จบก่อนให้จบก่อน
เอาชื่อชื่อพี่ก็ได้ค่ะ
น้องสสิธรขอวอนไหว
น้องเข็มกาขอวอนไหว
พี่น้องอย่านายนี่นา
พี่น้องอย่าพี่น้องอย่า
เออ
ารพและนับถือ ด้วยความเคารพและนับถือขอแค่เสียงปรบมือส่งมา
อ้าวพร้อมกัน เออ อ่าขอบคุณนะครับ
โอ้โห เสียงลิเกแบบสูงครับ มวนแห้งพี่น้อง
สำนักงานอยู่ตรงไหน
มันติดชุดเขาบอกติดชุดเขาบอก
ติด
คือกันเหรอครับ
ดูไม่ได้
อ๋อแล้วติดติดลิเกไปเลย
ล่าสุดเธอถามแลกเปลี่ยนเครื่องสำอางกันแล้วครับ
แล้วพื้นเขาใส่ยังเขามาติด
โอ้ไม่เชื่อหรอก ไม่สวยจริงเหรอที่มาหาฉันวันนี้ ติดต่อให้โอเคเพื่อน
แล้วกูเราไง
ก็พี่ไม่มีผมอ่ะ
เอออ้าว มึงพูดอย่างนี้ มันไม่เปลืองไปซ่าดิ
ครับผ่านไปครับเมื่อกี้ครับพอเข้าสามคนนะครับไปสัมภาษณ์หลังเวทีของ ลิเก ดังคณะดอกไม้มิ่งเมืองนะครับ
เขาเป็นเพื่อนกันมาเนาะ เขาวนกันมา ก็ยัง ก็ยังดีว่าเขาไม่
ครับผ่านไปครับเมื่อกี้พวกเข้ากลับไปสัมภาษณ์เอ่อเบื้องหลังของ
ไปตรงนั้นเดี๋ยว
หลังโรงลิเกมาแล้วครับกับเมื่อกี้สัมภาษณ์เป็นบางคนนะครับ ผมผ่านไปแล้ว ขอบคุณ
แล้วมันมีหมอลำดูอีก
มาก ยังไงก็ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ